ยุติเป็นธรรม
ไอ้คำว่าโฉนดชุมชนผมรู้แล้วไอ้สปกน่ะมันขายได้ไม่ต่างอะไรกับไอ้โฉนดทั่วไปแล้ว
อา ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ว่าไอ้โฉนดชุมชนเนี่ยมันข้อมูลรายละเอียดมันเป็นยังไงแล้วก็เอามาศึกษาแล้วไปให้คำตอบว่าโอเค
อืม
เดี๋ยวผมจะบอกกับพี่น้องว่าเราจะรับโฉนดชุมชนนะหลายแปลงนี่โอกาสสู้เราไม่มีละโอกาสที่เราจะชนะมันยาก
จ้ะ อืม ค่ะ
เขาก็กลัวรัฐบาลเราก็ต้องยอมรับนะเราเราพูดกับชาวบ้านว่า
อา ค่ะ
เราต้องยอมรับนะส่วนใหญ่ต้องขายแล้วแม้กระทั่งผมเองผมบอกเขานะ
อา
ประธานเองก็อยากจะขายถ้ามีโฉนดส่วนตัวใช่
ใช่ไหมจะได้ ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะนึกว่า เออ จะได้อยู่สบาย ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
ก็ได้ปลดหนี้ปลดสิน
อา
ทำนามาถ้าล็อกนึงเนี่ย สมาชิกเนี่ยยี่สิบไร่คิดดูสิว่าถ้าไร่ละล้าน ถามว่าทำนาไปอีกกี่สิบปีถึงมีเงินยี่สิบล้าน
ใช่ ใช่ ซึ่งอันนี้ อันนี้เข้าใจได้ในแง่
อะไรใช่มันมันมัน
อา
คนทั้งทั้งที่ไม่อยากขายแต่มันจำเป็น
แต่มันจำเป็นอา
ที่จะต้อง ตัด
ค่ะ
ออกเหมือนกับเป็นมะเร็งส่วนหนึ่งต้องตัดทิ้งเพื่อเอาชีวิตตัวเองรอด
อา การที่จะมาทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าว่าเรามาอยู่เป็นโฉนดชุมชน
ทีนี้เรา เราก็บอก
แล้วก็ไม่ได้ตัดเนื้อร้ายเนี่ย
ก็คือมียารักษาแล้ว
อ๋อ มันมียารักษา ค่ะ
ก็คือเราก็บอกว่า
อา
ลึกๆเราอยากจะขายไหมใช่ไหม เราก็ถามสมาชิก
อืม
เขาบอกเขาไม่อยากขายเอ้าถ้าไม่อยากขายโฉนดถูกไอ้ใบโฉนดเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายเราจะเอามารักษากันทำไม
อาค่ะ
เราทิ้งไว้ที่สหกรณ์ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่ต้องมารักษาหรือปลวกกินอะไรกินก็
อา
มันก็เหมือนกระดาษไม่มีค่าแผ่นหนึ่งอะแต่ถ้าคิดว่าเราจะขายมันเนี่ยคือกระดาษที่มีค่ากระดาษนี้มันมีค่าแน่นอนแต่ทีนี้ว่าเขาจะให้เรารู้เปล่าอันนี้ถ้าให้ผมสู้ผมก็บอกหน้าที่ผมจะต้องเรียกร้องชาวบ้านต้องการแบบไหน
ค่ะ อาก็เอาไป อา ค่ะ อืม
ไม่เอาโฉนดชุมชนนะเอาโฉนดส่วนตัวผมก็สู้นะแต่ผมบอกก่อนว่าเปอร์เซ็นต์มันยากนะถ้าถ้าแพ้หรือถ้าไม่ได้จะว่าผมไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเอาโฉนดชุมชนนี่ผมรับรองว่าร้อยเปอร์เซ็นต์การจะภาพเราได้แน่นอน
อืม
อันเนี้ยชาวบ้านก็หลักๆเขาเขาไม่อยากขายหรอกแต่เขาต้องการความมั่นคงแค่นั้นเองจุดหลัก เขาเสนอมาว่าเออ เราขายไม่ได้ มันก็เอาเปรียบแล้วล่ะ รัฐจะต้องขายไม่ได้ด้วยมันถึงเสมอภาพด้วยกันรัฐรัฐจะเอาไปไม่ได้อะ
อา ค่ะ ค่ะ
คือชาวบ้านขายไม่ได้รัฐก็ห้ามเวียนคืนเนี่ยเขาพูดมาอย่างเงี้ยทำได้ไหมอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกโฉนดชุมชนนี่เนี่ยมันตรงเป้าหมายคือเราก็พยายามที่จะปิดไม่ให้รัฐมารังแกเรา
ค่ะ
คือให้พวกเราบริหารกันเองจนฝ่า เรามีสิทธิ์
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะรู้สึกว่าถูกรังแกเนาะ
ที่ที่เราจะบอกคืน ใช่มัน
อา
ความรู้สึกความไม่เป็นธรรมอ่ะ
อา
มันเป็นเป้าหมายที่ชาวบ้านความรู้สึกถ้าจะในรู้สึกของผมผม
ค่ะ
รัฐเนี่ยมันเป็นจุดที่เราพึ่งพาแต่พอมันไม่ไม่ได้อย่างใจที่เรา
อืม
ฝาก
อืมเราก็ผิดหวังและรู้สึกว่าเขาไม่ช่วยเราและรังแกเราด้วย
ความหวังหรือฝากอนาคตกับเขา อ่าเราเราก็รู้สึกมีความน้อยใจใน
อาแต่ แต่ต้องถือว่าการที่เรารวมตัวกันพร้อมด้วย เอ่อ ความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้และมีความจริงใจ คงจะไม่ใช่คนเดียว คงต้องหลาย
ไม่ใช่
ๆ หน่วยงาน รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐด้วย
ครับครับ
บางส่วนก็ในที่สุดก็มาช่วยกัน
ก็ช่วยอย่าง ก็มาช่วยกัน
จนกลายเป็นโฉนดชุมชนนี่ ต้อง ต้องบอกว่าเป็นความสามารถในการที่เรา เราต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความเป็นธรรมอย่างสันตินะคะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้หลักๆผมผมต้องขอบคุณสมาชิกของผมก่อนเลยคือหลักๆในการต่อสู้เนี่ยมันก็เหมือนกับร่างกายหนึ่งอะ
ค่ะ
สมาชิกเนี่ยเหมือนหัวใจของเรา
ค่ะ
สมาชิกต้องสามัคคีถึงจะส่วนน้อยถึงถึงเขาไม่เห็นด้วยแต่มันส่วนน้อย
ค่ะ
แล้วมาตอนหลังเขาก็พยายามที่มาร่วมมันนี่คือมันมาแสดงถึงความความสำเร็จในชุมชนเราว่า
อืม ค่ะ
หลักๆคือหนึ่ง สมาชิกต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
สองต้องมีแบบมีบุคลากรที่จริงใจกับเรา ที่ที่ที่เข้ามาแล้วก็สามสื่อที่ด้วยที่ช่วยเรามีส่วนช่วยเรา
ค่ะ
เป็นเพื่อน ชี้ทางถึงถึงถึงจะไม่สุดความสำเร็จแล้วก็
ค่ะ
ที่ที่ที่มาในโครงยกก็คือมีหนึ่งหลักก็มีหนึ่งชาวบ้านสองอาจารย์ประภาสสามก็สื่อแล้วก็สี่พี่น้องเครือข่าย ซึ่งหลักๆแล้วก็ชุดกรรมการสิทธิ์ด้วยซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยคือกรรมการสิทธิ์ชี้ให้เห็นแล้วว่าเราไม่เคยรู้จัก อาจารย์ภาพบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยนัดอาจารย์อ่านัดชุดกรรมการสิทธิ์เข้ามาเรียก
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกับชาวบ้าน
ค่ะ
ผมตัวตัวผมเองผมยอมรับว่าเฮ้ยกรรมการสิทธิ์นี่มันใครมันเป็นอะไรมันมีอำนาจแค่ไหน
อ่าไม่รู้จักไม่เคยได้ยินชื่อค่ะ
ไม่เคยไม่เคยได้ยินเลย
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ภาคแกรู้อ่ะอันนี้คือคือคือแสดงให้เห็นว่าต้องคนที่มีความรู้และมีความจริงใจในในในพื้นที่นะถ้าถ้าผมไปเรียกร้องกรรมการสิทธิ์ผมไม่รู้ไม่รู้จักคำว่ากรรมการสิทธิ์
ค่ะ อ่าก็ไม่รู้จะไปเรียก
สำนักงานเขาอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้
อืม นึกไปไม่ถึงด้วยซ้ำว่ามีหน่วยงานนี้ที่จะมาคอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่
อาจารย์ภาคก็ ใช่ ใช่ผมถามอาจารย์ว่า ซึ่งซึ่งซึ่งเราเรียนรุ่นเดียวเป็นเพื่อนกันแล้วก็บอกเฮ้ยจะช้างไอ้กรรมการสิทธิ์นี่มันอะไร ผมถามเขาอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
ผมไม่รู้จักเขาบอกนี่แหละกรรมการสิทธิ์นี่เขาสามารถที่จะช่วยพวกเราได้คือเขามีอำนาจที่จะเรียกหน่วยงานที่มีปัญหาให้มาชี้แจงกับชาวบ้าน
ค่ะ แสดงว่าต่อไปถ้ามีมีประเด็นมีเรื่องอื่นอีกต้องพยายามควานหาว่าเอ๊ะมันมีหน่วยงานไหนอยู่บ้างที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลือพวกเรา
ใช่ ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดเรื่องนี้มันทำให้เราเปิดเปิดหน้ากว้างกันเลยรู้ วิธีการต่างๆขึ้นมาได้
และเชื่อว่าจะเป็นกรณีศึกษาให้กับชุมชนอีกมากมายทั่วประเทศไทยนะคะที่จะได้จะได้มีสิทธิ์อยู่กันอย่างอย่างมั่นคงและสบายใจที่สำคัญก็คือพื้นที่บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม
นะฮะ
หนึ่งพันแปดร้อย ไร่เขียวขจี มีมีต้นไม้มีมะม่วงมีพริกมีข้าวมี
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
สารพัดเลย เราต้องเก็บเอาไว้เป็นเป็นเป็นแหล่งอาหารเป็นขุมทรัพย์ของพวกเราไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่นี่พวกเราที่อยู่ใกล้ๆโดยเฉพาะคนกรุงเทพด้วยซึ่งซึ่งต้องอาศัยอาหารแหล่งอาหารสำคัญจากที่นี่
เพราะว่า คนกรุงเทพด้วย ก็ค้าง อันนี้ ปัญหาที่นี่คือว่าผมมองแล้วว่ามันกลายเป็นว่าเรากำลังจะหนีไอ้พื้นที่ดินสีดำเนี่ยมันจะเอาดินสีแดงมาทับ
แปลว่าอะไร
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้มันก็ที่เราเข้ามาจะเห็นแล้วมั้ยเป็นดินลูกรังเขาพยายามที่เขามาถมไอ้ดินสีดำไว้ข้างล่างหมด
ค่ะ
ซึ่งดินสีดำมันจะปลูกอะไรก็ได้ขึ้นง่าย
อ๋อ อ๋อ
แล้วคุณเอาลูกรังมาลงเอาหินคุกมาลงเอาอะไรมาลงที่ถมทำหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เสียดายพื้นที่ตรงนี้ซึ่งซึ่งมันมันหายไปปีหนึ่งไม่หลายหลายร้อยไร่เป็นวัน
อืม พูดถึงหมู่บ้านวันก่อนขับรถผ่านถนนตัดใหม่เส้นหนึ่งรอบกรุงเทพไม่ไกลจากที่นี่ถนนกาญจนาภิเษก
อ๋อ
เห็นแล้วก็สะเทือนใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเรียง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 แล้วก็มีอยู่แปลงเล็กนิดเดียวที่มีสีเขียวของต้นข้าวแบบ
ขึ้นเรียงหมด อันนี้เป็นสิ่งแปลกไปแล้วนะ
รู้สึก ตายแล้ว อ่าค่ะกลายเป็นทุกคนอาจจะอยากจอดดูต้นข้าว
แปลก ต้นอะไร
อ่าต้นอะไรนะคะแต่แต่ที่นี่จะ
จะไม่มีเดี๋ยว
ไม่เกิดเหตุการณ์นั้น
เพราะว่าอันนี้เป็นผมมั่นใจว่าถ้าหากได้โฉนดชุมชนแล้ว มันทำให้เราต้องอยู่ด้วยกันได้อีกนาน
เรียกอืม
ถ้าหากว่าเป็นเป็นเป็นของสาธารณรัฐหรือเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
อายุมันจะสั้นลง
และจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหากว่าต่อไปเราทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษหรือว่าถึงขั้นอินทรีย์ได้
ใช่ใช่ อันนี้ชาวบ้านเริ่มรู้แล้วนะ
ได้ยินว่าแถวนี้เขาเริ่มละค่ะ
เริ่ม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 คือคือเมื่อก่อนเขาก็เริ่มรู้แต่ทีนี้ว่า การการทำเกษตรอินทรีย์อ่ะ
ค่ะ
มันผลผลิตมันจะต้องน้อยลงสองปัญหาชาวบ้านมีหนี้สะสม
น้อย อ่า
แล้วทีนี้
โดยเฉพาะสามปีแรกจะลำบากมากถ้าไม่มีต้นทุนและมีหนี้อยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ดินเป็นของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่กล้าทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ เราไม่กล้าก็คือพยายามที่จะทำที่ที่จะไม่ไม่ไม่ทำใช้หนี้นะพยายามที่จะทำเพื่อให้เป็นดอกเบี้ยให้พอกับดอกเบี้ย
โถ
ถ้าตามหลักแล้วถึงได้ใช้สารเคมีเพื่อให้ผลิตผลมันเยอะ
ค่ะ
เราจะได้เงินมาจ่ายค่าดอกเบี้ยของธกสมั่งของสหกรณ์ของเจ๊กมั่งของนายทุนมั่ง
อืม ค่ะ แต่แต่วันนี้รู้แล้วล่ะว่าเราได้แล้ว
ครับ แล้วเราพยายามบอกเขาครับ
ได้กรรมสิทธิ์แล้วต่อไปเราก็จริงๆแล้วถ้าทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าปลอดสารเคมีนี่มันลดต้นทุนแต่ว่าจะลำบากช่วงต้นแค่นั้นเอง
อ่า ช่วง คือคือคือมันมันไม่เริ่มจากศูนย์เนี่ยมันเริ่มจากติดลบมาแล้ว
ใช่ มันเริ่มจากติดลบมาแล้วต้องค่อยๆขยับตัวให้พ้นเหมือนเหมือนบัวที่เราปลูกไว้เยอะแยะ
ใช่ ครับครับ
<laughs> ให้พ้นน้ำ
<laughs> ให้พ้นแล้ว
นะคะก็ขอให้
ซึ่งตอนนี้มันกลับมามันก็กลายว่า ลดภาระให้สมาชิกหนึ่งเรื่องค่าเช่าสมาชิกจะต้องไม่จ่ายแล้ว
เมื่อก่อนจ่ายกันเยอะขนาดไหนอะคะ
ค่าจ่ายไร่ละร้อยกว่าบาทแต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ถือว่ามันมัน
แต่ก็แต่สำหรับคนที่อยู่ใต้น้ำนะอยู่ใต้เลขศูนย์เนี่ยก็ก็แย่แล้วค่ะ
มันปลด มา ครับระดับระดับนี้ถือว่าก็โอเคแล้วคือคือปลดปลดภาระไปได้ปอกเปาะหนึ่ง
อ่า ค่ะ
แล้วต่อไปเราก็อาจจะมีทุนของสหกรณ์ซึ่งอาจจะปลอดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้เราว่าพยายามถ้าทำได้แล้วเราแนวคิดของสหกรณ์ของชุดกรรมการเรามีอยู่
ต่อ
เราพยายามที่จะช่วยเขา
ต่อไปต้องไปหาต่อว่ามีใครที่เป็นนักวิชาการคล้ายๆอาจารย์ประภาสแต่มาในแนวสมมติมาช่วยเราให้สามารถปลูกพืชไม่ต้องพึ่งพา
ครับ อ่า
ต้นทุนพวกสารเคมีแล้วก็มีตลาดดีๆซึ่งซึ่งมีอยู่จริงๆมีอยู่แต่เราต้อง
มันมีอยู่แต่ไม่มีช่องทางเราไม่มีช่องทาง
ช่วยกันหาให้เจอเดี๋ยวเขาก็อาจจะมาหาเราด้วย
ไม่มี
<laughs> นะคะก็ขอให้โชคดีสำหรับชาวบ้านชาวชุมชนที่นี่แล้วก็
ครับ ครับ อ่า
ต้องเรียกว่าขอแสดงความยินดีมากๆสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของทุกคนที่
อ่า
จะ ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดที่ประเทศไทยเราเคยมีด้วยเนาะเพราะว่าเป็นที่แรกที่ได้รับโฉนดชุมชนค่ะ
อันนี้ ดีใจด้วยแล้วก็รู้สึกหนักใจด้วย
หนักใจด้วย
พอเราได้มาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนทั้งประเทศจะต้องมามองที่คลองโยง
อืม
จะดีขึ้นไหมจะแย่ลงไหมอันนี้คือมันเหมือนกับเราต้องพยายามทำให้ชุมชนเราเข้มแข็ง
ใช่ อย่าหนักใจแต่ใช้ไว้เป็นแรงกระตุ้นว่าเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
และกระตุ้น แต่แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดเราไปไม่ไหวผมคิดว่าคนที่เขามองเราอาจจะ
<laughs> อ่า ต้องมีคน
เขาอาจจะต้องชี้ทางแล้วอาจจะมาช่วยเหลือเราซึ่งน้อยๆก็รัฐบาลก็
มาดูแลเรา ค่ะ ค่ะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานต่างๆที่เขาเขามีหน้าที่เขาต้องลงมาดู
ก็ต้องช่วย หน่วยงาน เขาคงมาช่วยเรา ดีกว่าเก่าเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้เริ่มดีแล้วเริ่มมันเริ่มในคลองโยงเริ่มคึกคักไม่เหมือนเดิม
เริ่มยิ้มแบบแบบสดใสแล้ว
ครับ เริ่มมีความหวัง
<laughs> ค่ะ